ดีค่ะ วันนี้เรามาที่จันทบุรีนะคะอำเภอโป่งน้ำร้อน เรามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะคะ ที่ได้ใช้สมแดงเราไปแล้วนะคะ เราไปถามกับเจ้าของสวนเลยนะคะ เป็นพี่สาวของท่าน เอส ดี สุดใจพลอยมุกนะคะ ชื่ออะไรเรามารู้จักพี่เขาเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่าน
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดใจสวัสดีค่ะท่านนายนา
สวัสดีค่ะ
ค่ะจากคุณพี่แนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
ชื่อตุ๊กตาแสนพรหมจ้ะ
พี่ตุ๊กตาแสนพรหมนะคะ
อืม
แล้วที่นี่คือคือที่ไหนคะ
อ่าคลองขนุนอำเภอโป่งน้ำร้อนอ่ะ
คลองขนุนอำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัด
จันทบุรี
เกิดมันจะนึกไม่ออก <laughs> อ่านะคะ
<laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นทุเรียน
<laughs> เออจ้ะ
ก็อยากอยากมาเนาะถือว่าเรามาเที่ยวชมสวนทุเรียนนะคะพี่ทำทุเรียนแล้วมีอะไรบ้างคะ
ดอกทุเรียนดอก
มีลองกองมังคุดเงาะ
ลำไย
ลำไย
ลำไยด้วย
อ่า
ค่ะ ได้ใช้ที่อุ้มอยู่นี่เนาะขวดไหนเอ่ยใช้กับทุเรียน
นี่ไง
อ่า นี่ไง ขวดนี้นะคะ ค่ะพี่ใช้แล้วเป็นยังไงมั่ง
มัน ก็น้องแนะนำมาเนาะก็ดีอ่ะใช้
ครับ ดีมันคือดกแล้วฟู
เออมาปีนี้แล้ว
ค่ะอันนี้อันนี้
ฟูใหญ่ขึ้น
สวย
อันนี้น้องชายนะคะน้องชายแนะนำ
ครับผมฟูครับสวัสดีครับอันนี้พี่สาวผมครับ
จ้ะ
อืม
ค่ะจ้ะ แล้วเราพอจะบอกได้ไหมคะว่าความแตกต่างเนี่ยก่อนใช้กับหลังใช้สมแดงเราเนี่ยมันเป็นยังไงกับทุเรียนดียังไง
ก็ เพิ่งใช้มาเออ
มันดกเห็นจะบอกฟูใหญ่ฟูมันจะใหญ่กว่าเก่า
มันมันดีกว่าอันเก่านะมันฟู
ฟูใหญ่
ก็ใหญ่ รสมันดก
หูใหญ่แล้วดกนะคะ
ดกเออ
มันดกด้วยเห็นไหมคะ
สวยผิวสวย
ผิวสวย
อย่างนี้ประทับใจไหมคะพี่พี่พี่อะไรนะตุ๊กตา
พี่ตุ๊กตา
ตา
อ่า จะเรียกพี่ตาเฉยๆเลยไม่ใช่พี่ตุ๊กตาเนาะนี่
พี่ตุ๊กตา
อ่า
ที่เราเห็นนะคะ เห็นไหมไร่ทุเรียนพี่ทำกี่ไร่
ก็รวมๆยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าไร่
รวมๆแล้วยี่สิบกว่าไร่นะคะ
ไม่ไม่รวมลูกสาวนะ
ไม่รวม
ถ้ารวมลูกสาวด้วยก็
อ่าไม่รวมลูกสาว
แล้วรวมลูกสาวด้วยก็รวมรวมร้อยร้อยไร่
ร้อยไร่
ร้อยไร่ไม่ธรรมดานะคะ ก็เนาะอยากอยากให้พี่ฝากถึงว่าสวนทุเรียนถ้าได้ใช้สมแดงเราเป็นชีวภาพนะพี่ตุ๊กตา
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับบำรุงต้นมันเป็นอาหารนะเป็นอาหารของของผลไม้เราอะค่ะ
เออ
แล้วพี่ฝากถึง เกษตรกรดีกว่าหรือคนที่ปลูกทุเรียนอย่างนี้ค่ะว่ามันดียังไง
อ่ะมันก็ฟื้นเออต้นมันจะตายมันก็ฟื้นขึ้นอ่ะเนาะก็ฟื้น มั่งเงาะเงื้อดกเนี่ยปีนี้ใช้เต็มที่หน่อยเงาะดกดี
ค่ะ แล้วแล้วพี่พี่ฉีดยังไงคะ
ก็ผสมอย่างที่น้องบอกกันแหละ
ครับ
น้องบอกยังไงคะน้องบอกพี่ตุ๊กตายังไง
ก็ ยี่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับคืออันเนี้ยครับ
ร้อน เออฉีดทีละพันลิตร
เนี่ยเนี่ยใส่ใส่รวมไปเลยเนี่ยหรือว่าเราอ่าใส่รวมกันได้
ใส่รวมกัน อืมค่ะ
เนี่ยใส่รวมไปเลยทีเดียวเลยไม่ต้องไปยุ่งยากปุ๊บใส่ผสมฉีดเลยครับง่ายๆครับ
มั่นใจใช้ได้เลยใช่ไหมพี่
ครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเรื่องมากครับไม่ต้องเรื่องมากครับ
จ้ะ
กำลังโยนเลยค่ะกำลังโยนเลยกำลังเก็บทุเรียนเลย
นี่ใหญ่กว่าด้วย
อะไรคะทุเรียนหรืออะไรใหญ่กว่า
ดีดดิ รอ
รุ่นเซียนคนที่ตัดน่ะ
จ้า
ไม่ฉีดอย่างเงี้ย
ไปตัดเยอรมันมันสอนตัด
มันมัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินเลย มันจะกินใบ
เฮ้ย
เฮ้ยเอามาให้ย้อนไปใจเย็น โอ้แน่นอน แน่นอนแน่นอนอย่างเงี้ย อย่างนี้ไม่ได้สองคน
ไหน
สบายสบายทิศ
โอ้โหที่ก็ยังไม่รู้อะไรเขาเลย ไม่เห็นว่านั่งอยู่ร้านค้าเนี่ย
ไหน ไปงานไหนแต่ผมผลิตขั้นเทพครับ
ใครรู้จักเรา สมแดงสโลแกนสมแดง
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีเฮ้
คนนั้นโชคดี สมแดง
รู้จักไม่รู้จน
ไม่รู้จน สุดยอดค่ะพี่ตุ๊กขอบคุณสำหรับข้อมูล
เยี่ยม